สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ หลังจากคลิปดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีได้เผยแพร่ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ พูดถึงภาพรวมของดวงเมืองในด้านต่างๆที่น่าสนใจในปี 2565 นะครับ ช่องสาระสำราญจะทำคลิปนี้ขึ้น เพื่อให้ผู้ชมที่ติดตามได้ทราบทิศทางแนวโน้มในสิ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพื่อการเตรียมพร้อมในการเสริมจุดแข็ง และลดจุดอ่อนให้น้อยที่สุดมีความระมัดระวังและรอบคอบในการดำเนินชีวิตของท่าน ในปี 2565 นี้นะครับ สำหรับดวงเมืองของไทยในปี 2565 เราก็ลองมาดูกันก่อนนะครับว่าดวงชะตาประเทศไทยหรือดวงกรุงรัตนโกสินทร์หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ดวงเมือง ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 นะครับเวลารุ่งเช้าแล้ว 9 บาท หรือตามเวลาสากล เป็นเวลา 6:54 น.นะครับ ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ผูกดวงชะตาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมษธาตุไฟ เกาะนักกษัตริย์ธรณีฤกษ์ซึ่งอยู่ในกลุ่มมหัทธโนฤกษ์ซึ่งถือว่าเป็นบูรณฤกษ์นะครับ การถือกำเนิดในมหัทธโนฤกษ์ซึ่งเป็นบูรณฤกษ์นี้ จัดว่าเป็นฤกษ์ที่ร่ำรวยนะครับผู้ที่เกิดในฤกษ์นี้ เป็นผู้มีวาสนาถ้าเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยก็จะได้รับสืบทอดมรดกต่อไปแต่ถ้าเกิดมาในตระกูลที่ยากจน ก็จะสามารถพาตัวเองก้าวขึ้นไปเป็นเศรษฐีได้นะครับ คำว่ามหัทธโนแปลว่ามีทรัพย์มาก เป็นฤกษ์ที่เหมาะสำหรับใช้ในกิจการที่เกี่ยวกับการเงินนะครับเช่นเปิดสาขาธนาคาร หรือการสร้างโกดังยุ้งฉางไซโลสำหรับการจัดเก็บสินค้าเมล็ดธัญพืชพันธุ์พืชต่างๆและก็สามารถใช้ในงานมงคลทั่วๆไปได้นะครับ จากการโคจรของดวงดาวซึ่งในปี 2565 นี้จะมีดาวใหญ่ๆสำคัญที่ย้ายราศีได้แก่ ดาวพฤหัสโคจรย้ายจากราศีกุมเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีในราศีมีนนะครับ มีราหูที่โคจรย้อนจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ และมีดาวมฤตยูโคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ ส่วนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ ยังคงสถิตที่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตลอดปี 2565 ผลกระทบจากการโคจรของดาวเคราะห์ต่างๆในดวงเมืองปีนี้นะครับ มีจุดที่น่าสนใจหลายๆด้านด้วยกันนะครับเราลองติดตามดู ประการแรกดวงเมืองยังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัย ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี 2559 นะครับ ทำให้ดวงเมืองประเทศไทยมีการปรับเปลี่ยนใหญ่ๆหลายด้านตลอดช่วงเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมา การปรับเปลี่ยนต่างๆจะเริ่มนิ่งและเดินหน้าต่อไปอย่างปกติ ตั้งแต่กลางปี 2565 นี้เป็นต้นไปนะครับ หากเรามองย้อนกลับไปในรอบที่แล้วที่ดาวมฤตยูมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษ จะเป็นช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2474 ถึง 2481 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาปรับเปลี่ยนที่สำคัญของประเทศไทยเช่นกัน เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ จากระบอบ ราชาธิปไตยหรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย และก็พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ก็ทรงสละราชสมบัติ ถ้าเราลองมองย้อนถอยหลังกลับไปอีกรอบก็จะเป็นช่วงเวลาระหว่างปีพ.ศ. 2390 ถึง 2397 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเช่นกันนะครับ เป็นช่วงรอยต่อระหว่างรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว กับ สมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นช่วงที่ชาติตะวันตก พยายามเข้ามาสร้างบทบาทอิทธิพลในประเทศไทย หลังจากที่อังกฤษและฝรั่งเศส ได้รอบๆประเทศไทยเป็นอาณานิคมไปหมดแล้วนะครับ ได้เริ่มมีการเซ็นสัญญา เรียกว่าสนธิสัญญากับชาติตะวันตก เป็นครั้งแรกก็ในยุคสมัยนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเอง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงโปรดให้พระราชโอรสพระราชธิดาได้ศึกษาวิชาการแบบชาติตะวันตก มีการว่าจ้างแหม่มแอนนาเลียวโนเวลเข้ามาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษในราชสำนัก แล้วก็มีการส่งคณะทูตของไทยนะครับไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอังกฤษในยุคสมัยของควีนวิกตอเรีย ซึ่งก็จะมีหม่อมราโชไทยหรือว่าหม่อมราชวงศ์กระต่ายอิสลางกูล นะครับ ไปเป็นล่ามในคณะทูตด้วย ที่ผมได้กล่าวถึงหม่อมราโชไทยเพราะว่า หม่อมราโชไทยเป็นผู้ที่ประพันธ์นิราศลอนดอนนะครับในตอนที่ได้เดินทางไปในคณะทูตนี้ และก็มีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นคณะทูตคณะแรกนะครับที่เรามีคนไทยไปเป็นล่าม นั่นได้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเราได้เตรียมคนเตรียมบุคลากรมาล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ สำหรับในปี 2565 นี้ ถึงแม้เหตุการณ์การเปลี่ยนผ่านจะเริ่มนิ่ง แต่ช่วงสุดท้ายที่ตรงกับไตรมาสที่ 2 ของปีคือช่วงเมษายนถึงมิถุนายนนี้นะครับ ในช่วงนี้มีโอกาสที่อาจจะเกิดเหตุการณ์สำคัญหรือเหตุร้ายแรงที่ทำให้ผู้คน มีความตื่นตระหนกขึ้นได้หลายครั้งนะครับ ประการที่ 2 เรื่องสำคัญในปี 2565 ที่ควรจะต้องระมัดระวังและเตรียมพร้อมรับมือให้มากในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็คือในด้านของการเงินการคลังระบอบเศรษฐกิจนะครับ จากในช่วงปีเศษๆที่ผ่านมาดวงเมืองตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ราหูค้นทรัพย์ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้ามีเงินมีทองมีทรัพย์สินเก็บอยู่ที่ไหนก็ต้องถูกรื้อค้นออกมาใช้จ่าย จนแทบจะหมดกระเป๋า ซึ่งจะยังรวมมาถึงช่วงไตรมาสแรกของปี 2565 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่มีโอกาสที่มาตรการทางการเงินการคลังชุดใหญ่ ของภาครัฐก็จะออกมาช่วยเหลือประชาชนซึ่งน่าจะเป็นชุดความช่วยเหลือชุดสุดท้ายจากภาครัฐก่อนกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปี 2565 เป็นต้นไป ประเทศไทยมีโอกาสที่จะเกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในระบบเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศ ปรากฏการณ์นี้จะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปี 2572 อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบในทุกด้านก็ได้นะครับ หลังจากที่เราจะเห็นว่าคนไทยหันมาใช้การซื้อขายออนไลน์การใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ เร็วกว่าที่ทางภาครัฐได้ประมาณการไว้หลายปีเพราะว่าโดนสถานการณ์จากโรคระบาดโควิดบีบบังคับ อีกจุดหนึ่งที่คนไทยต้องระวังให้มากก็คือสงครามเศรษฐกิจของชาติมหาอำนาจที่จะเกิดขึ้นไปต่อเนื่องอีกหลายปีเพราะว่าประเทศไทยเราค้าขายกับทั้งสองชาติเป็นลำดับที่1กับที่2ปัญหานี้จะกระทบกับคนไทยโดยตรงโดยเฉพาะสินค้าพวกพืชผลการเกษตรอาหารแช่แข็งและเครื่องนุ่งห่มสิ่งทอนะครับ สิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะต้องตระหนักก็คือว่าใน 6-7 ปีข้างหน้านี้เราจะมีความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนว่าการปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่ในระดับนี้นะครับ ผู้ที่ไม่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงจะถูกทิ้งให้ล้าหลังอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องที่3ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะให้ความสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของโรคระบาดโควิด ว่าสถานการณ์ในปี 2565 จะเป็นอย่างไร น่าจะเป็นการระบาดที่ยังมีต่อเนื่องนะครับอยู่จนถึงประมาณกลางปีแต่จะเป็นลักษณะการระบาดที่ไม่รุนแรงมากนัก และในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วสถานการณ์การระบาดจะอยู่ในระดับสภาวะใกล้เคียงกับสภาวะปกติ หรือที่เรียกเราว่า เป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ควรใช้ชีวิตด้วยความประมาท เพราะในช่วงเดือนธันวาคม 2565 นี้ก็มีโอกาสที่การระบาดจะกลับเข้ามาในช่วงสั้นๆ 2-3 เดือน อาจจะเป็นการระบาดของโรคที่เคยเกิดขึ้นแล้วหรือเป็นโรคอุบัติใหม่แต่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ แต่ที่น่าอุ่นใจก็คือว่าตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ทีมงานทางการแพทย์การสาธารณสุขของไทยจะเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความพร้อมมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าถึงจะเกิดการระบาดซ้ำหรือเกิดโรคระบาดใหม่ก็จะไม่เป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องที่ 4 เป็นเรื่องของราคาพืชผลการเกษตรในปี 2565 นี้มีแนวโน้มว่าจะไม่สดใสมากนักนะครับ บางช่วงอาจมีโอกาสที่ราคาสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากผลกระทบจากภัยธรรมชาติหรือเป็นช่วงเวลาที่มีผลผลิตออกมาน้อยนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามราคาพืชผลทางการเกษตรก็จะไม่ตกต่ำจนเกินไปนัก และมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีต่อเนื่องไปจนถึงปี 2566 นะครับ ในแง่ของการส่งออกพืชผลทางการเกษตรจะส่งออกไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับแต่ในช่วง ไตรมาสสุดท้ายก็มีแนวโน้มที่จะส่งออกได้มากขึ้น ซึ่งจะมีผลให้ราคาพืชผลทางการเกษตรกระเตื้องขึ้นตามไปด้วยนะครับ ประการที่ 5 ซึ่งเป็นเรื่องที่เราควรให้ความสนใจกันมากๆก็คือเรื่องของความเจริญก้าวหน้าความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ซึ่งในปีพ.ศ. 2565 นี้ หลังจากผ่านช่วงสงกรานต์มาแล้วสถานการณ์ต่างๆจะช่วยให้โครงการลงทุนขนาดใหญ่ ของภาครัฐที่มีอยู่นะครับเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นขึ้น ความสงบเรียบร้อยภายในประเทศจะมีเพิ่มมากขึ้น นอกจากการที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายออกจากราศีกุมนะครับเข้าสู่ราศีมีน เรียกกันว่าเป็นช่วงที่ครูออกจากซ่องโจรแล้วนะครับ ซึ่งได้รับการหนุนจากแรงเอื้อมของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศี มังกรนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีหัวหน้าโจรที่กลับใจมาหนุนหลัง ให้ข้อมูลช่วยเหลือภาครัฐที่เป็นฝ่ายถือกฎหมายจนสามารถดำเนินการให้เกิดความสงบเรียบร้อยได้มากขึ้นกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและภาครัฐ จะมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งทั้งจากภายในกันเองและจากภายนอกซึ่งอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งการปรับย่อยๆหรือแตกหักกันไปหลายช่วงเลยนะครับ ช่วงแรกน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนมิถุนาถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคม มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่มากที่สุดอาจถึงขั้นล้มกระดานหรือเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างกันเลยนะครับ ช่วงที่2ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม แล้วก็ช่วงที่3นะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนธันวาคม ช่วงที่2กับช่วงที่3นี้น่าจะเป็นการปรับย่อยๆหรืออยู่ในแวดวงเล็กๆที่มีผลกระทบไม่มากนักนะครับ และน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบอยู่ในแวดวงการเงินการคลังของประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ คงเป็นแนวทางที่อาจมีโอกาสช่วยให้ท่านได้เตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2565 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตตามที่ท่านปรารถนาตลอดปี 2565 นะครับ สำหรับคลิปทางด้านโหราศาสตร์ของช่องสาระสำราญคลิปต่อไปจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรท่านผู้ชมโปรดติดตามอย่าได้กระพริบตานะครับ เพราะจะมีทั้งสาระที่เป็นประโยชน์ต่อท่านและมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลายด้านเพื่อเพิ่มความสำราญให้กับท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ